พบภาวะต่อมลูกหมากโต แล้วก็ตอนทำงานปกตินี่ก็จะต้องเข้าห้องน้ำอยู่เรื่อย เวลาเข้าห้องน้ำก็ปัสสาวะติดติดขัดขัดปัสสาวะไม่พุ่ง แล้วก็ปวดท้องน้อย แล้วก็ปัสสาวะไม่สุด สวัสดีครับ ผมวัฒนาพีรพันธ์ ปกติผมตรวจสุขภาพเป็นประจำทุกปี ตั้งแต่ปี 2545 เป็นต้นมา ซึ่งก็พบปัญหาเรื่องสุขภาพเล็กๆน้อยๆมาเรื่อยๆ แล้วก็ในปี 2553 ตอนนั้นอายุ 50 ปี ก็ตรวจสุขภาพที่เดิมที่โรงพยาบาลมะเร็งลำปาง ปรากฏว่าพบภาวะต่อมลูกหมากโต แล้วก็ตอนทำงานปกตินี่ก็จะต้องเข้าห้องน้ำอยู่เรื่อย เวลาเข้าห้องน้ำก็ปัสสาวะติดติดขัดขัดปัสสาวะไม่พุ่ง แล้วก็ปวดท้องน้อย แล้วก็ปัสสาวะไม่สุด เวลาเข้าไปสู่ในที่ทางการเมื่อไหร่อย่างไรเนี่ยปั๊บเราก็ต้องออกอยู่เรื่อย มันก็ทำให้ไม่สบายตัวไม่สบายใจนะฮะอันนี้คือภาวะที่แทรกซ้อนเข้ามา จนกระทั่งปี 2556 ตอนนั้นอายุ 53 ปี พบครั้งนี้คุณหมอได้จัดยาให้นะครับ ในแต่ละปีก็จัดยามาหลายหลายต่อหลายเดือน แล้วก็ทานของคุณหมอไป ซึ่งการทานนั้นก็ปกติก็ดีขึ้นบ้างเล็กน้อย แต่ว่าเวลายาหมดก็ทำให้สภาวะมันก็เข้าสู่ปกติเหมือนเดิมก็คือ ปวดท้อง ขัดเวลาปัสสาวะ แล้วก็เข้าห้องน้ำก็บ่อยเช่นเดิม ก็เป็นอย่างนี้มาเรื่อยๆ จนกระทั่งปี 2561 ปลายปีนะฮะเดือนตุลาคมผมได้มีโอกาสได้มาพบกับผลิตภัณฑ์พอลิตินนะครับ และก็มีผู้แนะนำว่าก็สามารถที่จะดูแล และก็เยียวยาภาวะต่อมลูกหมากได้ ผมก็เลยตัดสินใจซื้อทานนะครับ ก็ทานเช้ากลางวันเย็นอย่างละเม็ด แล้วก็หลังจากทานไปเรื่อยๆ ภาวะในการเข้าห้องน้ำจากเดิม 4 5 6 ครั้ง ก็เหลือประมาณ 2 ครั้ง 3 ครั้งเรื่อยๆ แล้วก็ในเรื่องของการปัสสาวะติดขัด ปัสสาวะไม่สุด ปวดท้องน้อยจนถึงด้านหลังก็คลายเบาเรื่อยๆนะครับ จนกระทั่งในปี 2562 นั้น ผมไม่ได้ตรวจสุขภาพ แล้วก็ในปี 2563 เดือนมกราคมนะฮะหลังจากที่ทานนะครับก็ทำให้ภาวะนั้นปกติขึ้นเรื่อยๆ และก็ได้ไปตรวจสุขภาพนะฮะปรากฏว่าภาวะต่อมลูกหมากโต แล้วก็ภาวะเป็นปกติ ก็อยากจะบอกกับทางผู้ชายทั้งหลายนะครับ อายุที่ 50 อัพขึ้นไปนะฮะจะต้องดูแลสุขภาพเป็นพิเศษเลย โดยเฉพาะอย่างยิ่งผู้ชายภาวะต่อมลูกหมากโตก็เป็นกันทุกคนจะเป็นมากเป็นน้อย แต่ในขณะเดียวกันถ้าหากว่าเราไม่ดูแลรักษานะฮะก็อาจจะทำให้เกิดภาวะแทรกซ้อนอื่น หรือเป็นเชื้อร้ายอาจจะเกิดมะเร็งต่อมลูกหมากโตได้ เพราะฉะนั้นในส่วนของผู้ชายก็อยากจะฝากไว้ว่าผู้ที่กำลังมองหาเรื่องสุขภาพที่ดีครับ สุขภาพไม่มีขายครับ ถ้าอยากได้ก็ต้องดูแลตัวเองครับผม